เออฮัลโหลติ๋มแกพร้อมนะอืม อ๋ออ๋อหวัดดีจ้ะลูกหวัดดีโอ้ยลูกฉันกลับมาพอดีเออสุขภาพแกเป็นไงมั่ง เมื่อเช้าฉันถือน้ำมานะ น้ำหกอืมฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันสุขภาพไม่ค่อยดีเหมือนเจ็บกระปอดกระแปดอะ อืมช่วงบนช่วงบนแน่นๆนิดหนึ่งเอออายุฉันเหรอห้าสิบห้าสิบอืม ช่วงล่างฉันอย่าหาว่าทะลึ่งนะวันนั้นฉันเข้าห้องน้ำนะแกรู้ไหมลมเยอะมากเลยฉันเข้าห้องน้ำไปนะอุ้ยลมออกมา ฉันนี่รีบขมิบเลยแก มันเลยออกมาน้อยนะ เออใช่ใช่ แม่คุยเรื่องสุขภาพล้วนๆอืม อายุฉันน่ะห้าสิบไงห้าสิบเออ อะดูแลสุขภาพนะเออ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 พรุ่งนี้คุยกันใหม่เออสวัสดีจ้ะติ๋มจ้ะอืม เป็นห่วงอืมแม่เป็นห่วงเขาเออก็ต้องคุยกัน